ไอ้ไพ่ไม่คอนโดมึงไม่ใช่เหรอวะ
เออดิคอนโดกู
แล้วมันอยู่ห้องไหนวะเนี่ย
เออ
โหพระเอก ไปทำอะไรมา
เปล่านี่
ทำไมดูดีขึ้น อย่างกับอาบน้ำมา100 รอบ
ไอ้นม มึงเอาบัตรคืนมันไม่ได้ละ เราจะได้รีบกลับ
เฮ้ย ใครมาวะ
เฮ้ยไอ้รอง
เฮ้ยคุณ มาได้ไงเนี่ย
ไม่ยักจะรู้ ว่าพระเอกจะมีน้องด้วย
นี่บัตรมึงใช่ไหม อ่ะ
เฮ้ย
โอเคแล้ว พวกกูกลับละ ไปมึง
เดี๋ยวนะ ทำไม เราคุ้นๆหน้าน้องพระเอกจังอะ
อ้าว มึงไปยุ่งอะไรกับนมจืดวะ
เฮ้ยกูเปล่า
อ๋อ มึงสองคนเป็นพี่น้องกันนี่เอง มิน่าชื่อมึงสองคนถึงแปลกๆไอ้พระเอกไอ้พระรอง
โอ้โห
ทำไมวะ
เราว่าพระเอกน่าจะสลับชื่อกับน้องนะ
ขำเชี่ยอะไรพวกตัวประกอบ
เฮ้ยเอาเฮ้ย
เอ้า
แล้ว ทำไมต้องหล่อขนาดนี้ด้วย จะไปออกงานที่ไหนหรอ
แค่อยากหล่อขึ้น ผิดแล้ววะ
ไปเถอะมึง เบื่อพวกขี้แอกว่ะ
โอ้
งั้นเรากลับก่อนนะบ๊ายบาย
มึงรู้จักเพื่อนในนมจืดด้วยเหรอวะ
เออกูก็เคยคุยกันอะแบบ เออ มึงมีทำไมพี่วันนั้นว่ามีคีย์การ์ดมึงอะ
เออ รุ่นพี่ ที่ชมรมอะ สรุปมันจะค้างที่นี่มั้ยเนี่ย
ค้างดิวะแต่ เดี๋ยวกูออกไปข้างนอกแป๊บนึง มึงเอาคีย์การ์ดมึงมา
ไม่ได้
ทำไมอะ
กูเก็บไว้ให้คนอื่นแล้ววะ
เอ้าไอ้เชี่ยนี่ แล้วกูกลับห้องไงอะ เอามา
เฮ้ย
ของดีนี่หว่า
เฮ้ย เป็นไง ไอ้พระเอก งานมึงถึงไหนละ
กูก็หาข้อมูลอยู่ว่ะ แต่ที่สำคัญนะ ต้องหาเงินด้วยนี่ดิ
เออ ก็จริงว่ะ นอกจาก passion เนี่ย เงินแม่งก็สำคัญ
มึง จานชาติได้กูแข่งกับพี่ก่อนแล้ววะ
คู่บาทคู่แค้นตั้งแต่ปีที่แล้ว แต่ยังไงนะ มึงก็ชนะอยู่ดี เพราะฝีมือมึงอ่ะดีอยู่แล้ว แต่ไอพี่กรณ์เทพเนี่ยมันก็ได้แค่คะแนนเสียงในคณะเท่านั้นแหละไม่ต้องไปซีเรียส
จริง มึงพูดถูก ไป เราไปหาอะไรใหม่ๆทำกันดีกว่าเว้ย กูว่านะ จะขับรถออกไปหา location ถ่ายภาพซะหน่อย
ฮะ ไอแมงกะไซคันนั้นอะนะ กูเห็นมึงขับมาตั้งนานแล้ว มันไม่ตายไปแล้วเหรอ
มึงพูดดีๆนะเว้ย มึงเรียกน้อง หลังจากนี้มึงต้องเรียกน้อง เข้าใจป่ะ
น้องอะไรของมึงวะอ่ะน้องก็นอน แล้วทำไมมึงไม่เอาคันอื่นมาขับอ่ะ
โอ้ก็ลองดิ เอาไปใช้แล้วอ่ะ
นี่กูเห็นนะที่บ้านมึงเนี่ย มีตั้งหลายคัน แล้วยังจะมีมรดกจากเจ้าคุณพ่อมึงอีก
โหป๋ากูอะนะ ไม่ยอมให้กูเอารถออกมาใช้อะดิ ขายควายขายได้ ขายรถขายไม่ได้ เหลือจะเชื่อ
จ้ะ เออ มึงก็เอามาสักคันอะเอามาขับสักคันเถอะ นี่ อันนี้มันหนังสั้นที่บิวตี้เคยเล่นปะ
เบอร์
มึงมาตัดใหม่เหรอ
กูอยากทำให้มันจบๆสักทีว่ะ
นี่งาน exhibition เนี่ย ก็แทบอ้วกอยู่แล้วมึงยังจะหางานมาเพิ่มอีกเหรอ
อืม
เหลือจะเชื่อนู่นมึงดูดิฝนตกไม่หยุด กูจะกลับบ้านได้ไหมเนี่ย
เออว่ะฝนแม่งตกหนักด้วยจะหยุดเมื่อไหร่วะเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวกูมานะเว้ย
เฮ้ย เป็นกูสินะ ได้ ศาสตราจารย์ชาติจะเฉิดฉายเอง มึงรอดูเลยงานมึงอะของแท้เขาจะเริ่มแล้ว
ไอ้เตี้ยนี่มึงโง่หรือมึงบ้าวะ เอาไปเช็ดหน้าเช็ดตาก่อนไป เช็ดหัวมึงด้วยสิ
แป๊บนึงดิ
มานี่
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยพระเอก
เนี่ยเช็ดเข้าไป
โอ๊ย
เดี๋ยวมึงนี่ป่วยหรอก
โอ๊ยเบาๆหน่อยดิพระเอก ผมเราจะหลุดหมดหัวแล้วมั้งเนี่ย
เออ เอาเสื้อไปเปลี่ยนไป
เฮ้ยแล้วพระเอกจะทำอะไรเนี่ย
ก็เปลี่ยนเสื้อดิวะ มึงจะให้กูเป็นปอดบวมตายหรือไง
เปลี่ยนตรงนี้เลยเหรอ
เออดิ ทำไมวะ ฝนหยุดอะเราค่อยกลับเข้าใจปะ
อืม
แล้วนี่เพื่อนมึงไปไหนหมดอะ
อ๋อ เปล่ากับพายกลับไปแล้วอ่ะ
เพื่อนมึงเนี่ยนะ แล้วมึงอะกลับบ้านไปก็แดกยาด้วยเข้าใจปะ
อืม ขอบคุณนะ
อืม กลับยัง
อืม กำลังจะกลับละพระเอกจะไปส่งเหรอ
<laughs> เปล่าอ่ะ
อืมงั้น เรากลับก่อนนะกลับดีๆล่ะ
หยอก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 เดี๋ยวไปส่ง ถ้าจะให้ไปส่งอ่ะ ก็ใส่นี้ด้วย
เราว่าพระเอกต้องไปพบจิตแพทย์ด่วนแล้วนะ
ทำไม จะให้กูไปตรวจโรคอะไร
ก็โรคปากไม่ตรงกับใจไง
มึงอยากหงายหลังหรอ
ไม่เอาไม่เอาเราจะกลับบ้าน ไปเลย
ก่อยดี ไปแล้วนะซิ่งนุ้ย
ขอบคุณนะพระเอกใจดี พระเอกอะเหมือนซูเปอร์ฮีโร่ของเราจริงๆนะ
ซูเปอร์ฮีโร่อะไรวะ
ก็ ฮีโร่ตัวเขียวไง
เดี๋ยวฮักกันนะ
เดี๋ยวเช็คต่างหาก
เดี๋ยวเช็คบ้านมึงอะ ไปเข้าบ้านไม่ได้แล้ว
ขี่น้องกลับดีๆนะ
ผมจืด
มีอะไรเหรอพระเอก
เรามาลองคบกันดูไหม
มากับผมมันแย่ขนาดนั้นเลยเหรอคุณ
เออ นมอะไรเหรอพระเอก
ที่จะมอบให้เธอนั้นได้เข้ามาเติมเต็มคำว่าเราให้หัวใจฉันไม่ต้องเหงาแค่นี้ก็มีความสุขมากแค่ไหนมีเธอมันดีที่สุดแล้ว หากว่าเรานั้นได้เป็นดังฝัน ฉันจะมอบให้เธอนั้นได้เป็นความสุข ที่แสนงดงามอยู่ข้างในใจของฉันตลอดไป แค่ได้อยู่ด้วยกันมันก็ดีแค่ไหนแค่ได้เดินข้างกันมันก็ดีเท่าไร แค่ได้อยู่ด้วยกันก็สุขใจแค่ไหนแค่ได้เดินข้างกันมันก็ดีเท่าไร ย แค่มีกันอย่างนี้ก็โอเค
Amarin Tiwi.